เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม typesoul เช่นเคยครับผม วันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการทำ Vizard นะครับ แล้วก็ตัว True Wizard ไปในทีเดียวเลยนะเรียกได้ว่าน่าจะมีหลายๆคนนะครับ รอคลิปนี้ว่ามันทำยังไงต้องทำอะไรบ้าง ยากแค่ไหนและเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหน คลิปนี้มีคำตอบให้คุณครบจบในคลิปเดียว เมื่อพร้อมแล้วครับ อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณกำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก ดีซีช็อปร้านขายรหัสเกมราคาถูก ลดราคา 50% มีไก่ตันขายทุกแบบราคาถูก กล่องสุ่มเผา V4 งบ 49 บาท สุ่มไก่ตัน เริ่มต้นแค่ 1 บาท มีรหัส All Star ไก่ 7 ดาว เทพเงาชาย 7 ดาว รวมถึงมีตัวละคร map ร่วมขายด้วย รับกด game pass กดผลปีศาจ rate ดี รับฟาร์มทุกอย่างในเกมราคาถูก เพจร้านมีแจกโค้ดฟรีด้วย เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ตรงนี้ครับจะเป็นตัว footage ที่ผมทำการอัดไว้นะครับ การทำ White Zerg หรือการทำ Vizard เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย เงื่อนไขเดียวที่มีก็คือคุณจะต้องมีโฮเคียวคุทั้งหมด 10 เม็ดในตัว หลังจากนั้นครับให้เราทำการกดใช้ได้เลยนะครับ ตัวเรามันจะระเบิดตุ้มแบบนี้นะ หลังจากนั้นครับหลังจากที่เราเกิดมานะครับ คุณจะได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลา และจะมีตัวหนังสือเนี่ยลอยเต็มหน้าจอนะครับ ตรงนี้มันจะคล้ายๆกับตอนเราจะทำวัสโตลอดนะครับ จะประมาณนี้เลยนะ หลังจากนั้นครับจะมี quest หนึ่งให้คุณไปทำซึ่งนั่นก็คือการไปตามล่ายมทูตที่เป็น Vizard หรือเป็น White Zerg ที่โลกคูเอคอมมานโดครับ หลังจากที่คุณเข้ามาโลกคูเอคอมมานโดได้แล้วนะครับ คุณจะต้องวิ่งทั่ว map เลยในการตามหาเจ้า Vizard ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะยุ่งสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าไอ้เจ้า Vizard ตัวนี้หรือว่า NPC ที่คุณจะต้องไปตามล่า มันไม่เหมือนกับตอนคุณทำวัสตลอดที่แบบว่าคุณจะสามารถเจอได้แค่คนเดียวนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้น ตัวนี้คือมันจะเกิดเลยใน map นั้นที่คุณเข้าไปนะครับ คุณจะต้องตามล่ามันให้ทัน ก่อนที่มันจะโดน NPC ฆ่า หรือก่อนที่มันจะโดนคนอื่นพบตัว เพราะว่าในกรณีที่มันเจอคนอื่น มันจะเข้าไปโจมตีเขาเลยแล้ว เขาสามารถฆ่ามันได้ด้วย ในกรณีที่ ตัว White Zerg ของคุณถูกคนอื่น grief ไปแล้ว หรือว่าถูกคนอื่นฆ่าไปแล้วนะครับ คุณก็จะไม่สามารถทำ White Zerg ในเซิร์ฟนั้นได้นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ข้อดีคืออะไรรู้ไหม การที่มันเกิดแล้วคนอื่นสามารถพบได้ นั่นเท่ากับว่าคุณสามารถนำเพื่อนของคุณมาช่วยกันหาได้ว่ามันเกิดตรงไหนของ map คนนึงอาจจะอยู่หน้าปราสาท คนนึงอาจจะอยู่จุดเกิด คนนึงอาจจะอยู่ตรงกลาง map อะไรแบบนี้ช่วยกันวิ่งหาทั่ว map ซึ่งในคลิปเนี่ยมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่ผมไปเจอนะครับ แต่ผมไปไม่ทัน แต่ผมขออนุญาตตัดภาพไปให้ดูหน่อยละกันนะครับ ในกรณีที่คุณไปไม่ทันเนี่ยมันจะประมาณนี้เลย แต่แป๊บนึงนะ นี่เลยครับ สิ่งที่ผมมาเจอก็คือ เจ้าตัว Vizard ของผมมันถูกมอนเริ่มต้นฆ่าตายนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้ยังไงนะครับ แต่นั่นแหละนะ ตัวนี้จะทำอะไรไม่ได้เลย ก็คือเซิร์ฟเนี้ยทำอะไรไม่ได้อีกแล้วนะครับ คุณก็จะต้อง hop เซิร์ฟหาใหม่นะครับ ผมไม่สามารถ grief ได้ด้วยนะ จากในคลิปเหมือนว่ามันไม่มีตัวตนแล้วนะครับ ตรงเนี้ยผมลองหาเองก่อนคนเดียว ผมจึงคิดได้ว่า เอ้ย หาเพื่อนดีกว่า หาน้องช่วยดีกว่านะครับ น่าจะง่ายกว่า หลังจากที่ผมเรียกน้องมาช่วยนะครับ นั่นก็คือได้ผลจริงๆนะ น้องผมเจอมันเกิดอยู่แถวจุดเกิดเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือมีคนพยายามจะแย่งผมนะ แต่ว่า <laughs> เจ้าตัวนี้มันก็ไม่ได้ไก่กาซะทีเดียวนะ มันก็เล่นจนไอ้นั่นหมอบกระแตตุ๋ยไป แล้วก็เลยเป็นโอกาสของผมนะครับ ที่ได้สู้กับมันหนึ่งๆ เรียกได้ว่าเอาจริงๆมันก็เก่งระดับหนึ่งนะ แต่มันก็ไม่ได้เก่งสำหรับคนที่แรงตัน แล้วก็มีบางใครแล้วอย่างผมนะครับ จึงไม่ได้ต้องแบบว่าอะไรสักเท่าไหร่นะ ส่วนคนที่จะทำตอนที่แรงยังไม่ตันหรือว่าตัวเรายังไม่ฟูมากๆเนี่ย คุณอาจจะต้องมีคนช่วยนะครับ เพราะว่ามันก็ตีแรงพอสมควรนะครับ หลังจากที่คุณฆ่ามันได้แล้วให้ทำการกริปทันทีเลย หลังจากนั้นครับ คุณก็จะได้หน้ากากมาในครอบครองในที่สุดครับผม เรียบร้อยนะ พอคุณได้หน้ากากตัวเนี้ย quest ยังไม่จบครับ นี่เป็นหน้ากากที่มีแต่ผลเสียครับผม เป็นหน้ากากที่เมื่อคุณใช้แล้วนะครับ คุณจะไม่ได้ buff อะไรทั้งนั้น คุณจะได้แต่ข้อเสียไม่ว่าจะเป็นตีเบาลงวิ่งช้าลง ใช้ริวสุมากขึ้นอะไรอย่างนี้ ก็คือไม่ใช่หน้ากากที่ buff ให้คุณเก่งขึ้น แต่เป็นหน้ากากที่ใส่แล้วทำให้คุณกระจอกลง ซึ่งหลังจากนี้ครับ มันจะมี quest ต่อทั้งหมดอีกประมาณ3 quest โดย3 quest ตรงนี้ครับ จะสุ่มนะครับ จะสุ่มนะ เราจะต้องทำ1ใน3 quest นี้ ถ้าเกิดคุณทำสำเร็จปุ๊บ คุณจะได้หน้ากาก Vizard ที่เสร็จสมบูรณ์ครับผม ผมจะพูดถึง quest แล้วนะ quest แรกครับ เป็น quest grief เผ่าเดียวกันเอง quest เนี้ยผมมองว่าน่าจะยากสุดนะครับ คุณจะต้องฆ่ายมทูตเผ่าเดียวกันเองนะครับ อย่างน้อยๆเลยนะ 100 คนนะครับ 100 คนนะตรงนี้ และทุกครั้งที่คุณ grief เนี่ย คุณจะต้องใส่หน้ากาก นั่นถึงจะนับเป็น1 kill ต่อ1 grief นะครับ การสังเกตว่าคุณนะครับจะได้ quest นี้หรือไม่นะครับ บนหน้าจอนะจะมีตัวหนังสือลอยให้สังเกตคำว่า the people ครับ ถ้ามีคำนี้ลอยขึ้นมาแปลว่าคุณได้ quest นี้ครับผม นี่คือวิธีสังเกต quest ที่ 1 quest ที่ 2 ครับ ตีกับชิไคตัวเอง quest นี้ค่อนข้างจะง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็น่าจะเร็วที่สุดแล้วด้วยนะครับ quest นี้ครับคุณจะต้องสู้กับชิไคตัวเอง โดยที่ใส่หน้ากากและกด grip มันนะครับ ตรงนี้นะครับวิธีเช็คง่ายๆครับ พอได้หน้ากากมาคุณนั่งสมาธิก่อนเลยครับ หลังจากนั้นให้เข้าไปคุยกับดาบ ถ้าเกิดสู้ได้ นั่นแปลว่าคุณได้ quest นี้ครับ quest ที่ 2 และ quest สุดท้ายครับ quest ที่ 3 ครับ เป็น quest ลง raid ทั้งหมด 10 ครั้ง ทุกครั้งที่ raid กำลังจะชนะ คุณจะต้องใส่หน้ากากทิ้งไว้เสมอๆ ก็คือทันทีที่ raid ชนะเนี่ยจะต้องมีหน้ากากอยู่บนตัวคุณแล้ว คุณจะต้องใส่มันไว้ นั่นถึงจะนับเป็น 1 รอบ ในกรณีที่คุณใส่แล้วขณะที่ raid กำลังเริ่ม แล้วพอ raid จบหน้ากากคุณหมดก่อน นั่นไม่ถือว่าได้รอบหรือว่าไม่ถือว่าทำได้นะครับ โอเคนะ ตรงนี้จะต้องลงประมาณ 10 รอบผมนับมาให้แล้วนะครับ แค่ 10 รอบเท่านั้นเองนะ ตรงนี้ยากสุดก็น่าจะเป็น quest แรกนะครับ ขอย้ำอีกครั้งฟังให้จบอย่ากดข้าม มันจะสุ่ม 1 ใน 3 quest นี้ให้คุณนะครับ คุณต้องหาทางเช็คเองว่ามันเป็น quest ไหนผมบอกไปแล้ว โอเคไหม แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่า quest คุณสำเร็จหรือเสร็จแล้ว ตัวหนังสือที่ลอยอยู่บนหน้าจอ เสียงที่คอยรบกวนคุณตลอดการทำ quest จะหายไปแบบดื้อๆ แค่นั้นเอง ไม่ได้มีสัญญาณอะไรที่พิเศษมากกว่านี้นะครับ โอเคไหมโอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมทำหน้ากากเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีเช็คง่ายๆนะครับ จะสังเกตว่าบนหน้าจอของผมนะครับ จะไม่มีเสียงแล้วก็จะไม่มีตัวหนังสือลอยเต็มหน้าจอเหมือนตอนแรก ตรงนี้นะครับจะแสดงว่าเราทำ quest เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวหน้ากากหลังจากที่เราทำ quest เสร็จจะมีผลกับเกมหลังจากนี้มากๆนะ เนื่องจากว่าผมได้ลองเล่นดูแล้วคือมันโกงขึ้นเยอะแบบว่าเยอะมากๆนะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะ หลังจากที่ผมใส่ครับ ผมรู้สึกว่าผมถึกขึ้นครับ ผมรู้สึกว่าตัวมานาหลอดสีฟ้าตรงนี้ไม่ลดเลยครับ ในขณะที่ติด In Combat ซึ่งผมได้ไปถามกับน้องปุณนะ ซึ่งค่อนข้างมีความรู้เกมนี้ค่อนข้างเยอะกว่าผมแล้วกันนะครับ น้องปุณบอกว่าตัวหน้ากาก Vizard ของเราเนี่ยมี variant เหมือนกับตัววัสโซคาเลยเหมือนกับตัวทูวัสโซคาเลยนะครับ แต่ว่า variant เนี่ย มันไม่ชัดเจนเหมือนรอบที่แล้ว เพราะว่าในดิสยังไม่มีใครรู้ข้อมูลมากมายนะ variant ที่มีก็จะมีเพิ่มเลือดครับ มี เพิ่มรีจุสุครับ มีล่องหนได้ด้วยครับ แล้วก็จะมี ตีแรงหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะพวกตีลงตีแรงหรือว่าถึกขึ้นอันเนี้ยก็ต้องไปลองดูกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมจะลองใส่ให้ดูก่อนไหมเอ้ยหรือจะกินทูโฮเคียวคุไปเลยดี กินไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะยังไงมันก็น่าจะเหมือนกันแหละนะ มา เดี๋ยวผมขอเบิกก่อน เบิกเลย ปึ๊บ หลังจากนั้นครับ กด exit รีบกด equip ก่อนเลย ก่อนที่มันจะตก ใส่ไว้ที่เท่ากับ โอเค ปะ สวบเข้าให้ แล้วตัวเราก็จะแตกนะ หลังจากนี้ครับ จาก Vizard ปกตินะครับ เราก็จะกลายเป็นทู Vizard เรียบร้อยแล้วนะ สังเกตง่ายๆนะครับ ชื่อของผม อ๋อ มันไม่เห็นดิ เห็นไหมว่าชื่อของพี่มันเป็นไอ้นี่ป่ะ สามอะไรเอ่ยไหม
เห็นครับ
ใช่ป่ะ เป็นสามอะไรเอ่ยเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ
เป็นนะครับเป็นนะครับ
อ่ะ โอเค อย่างนั้นก็แสดงว่าตอนนี้ผมเป็นทู Vizard เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวลองเก็บ stat ดูนะครับ แล้วจะลองเปิดหน้ากาก อ้าว ไม้พี่เก็บ stat ถึงที่เลยอะน้อง มา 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 นี่ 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 โอ้โห ไอ้นี่ผมยังไม่ได้เปิดดาบเลยเนี่ย มา เปิดแล้ว รูปเกมก็จะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ ไข่เนี้ย เรียบร้อย ตีมา โทษทีว่ะไอ้หนุ่มน้อย ฮะ ตึงหรอ ตึง ตึงหรอ ตึงหรอฮะ ไอ้อย่าพึ่ง ตามธรรมเนียมนะครับ <laughs> ไม่ใช่ดีผมครับ <laughs> easy น้อง ไป โอเค มากระสอบทรายสองคน เดี๋ยวขอลอง test หน่อย นะ ว่าตัวทูโฮเคียวคุผมได้ variant อะไรมา ตอนนี้เราไม่รู้เลยนะ ว่าผมได้ variant อะไรมา เพราะว่า ทุกเผ่าครับมี variant เนาะ เดี๋ยวตรงนี้เราต้องมาดูว่าเราได้อะไร อ่ะ เดี๋ยวผมจะออกปาร์ตี้ก่อนนะ ปึ๊บ เดี๋ยวสองคนนะ เดี๋ยวผมจะ test เลยนะว่าก่อนใส่หน้ากากกับหลังใส่เป็นยังไง เดี๋ยวสองคนช่วยตีผมคนละ5ฮิต เอาคนละ5ฮิต นี่ก่อนเลย เอาก่อนเลย โอเคเหลือประมาณ 20% ของหลอดนะตีให้หมดหลอดไปก่อนตีให้หมดหลอด ทีนึง อีกทีนึง สักประมาณนี้ก็ได้จะมา5ฮิต 2 3 4 5ใกล้ๆกันเหลือประมาณ 20% ของหลอดนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมรอเลือดรีแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองเปิดหน้ากากดูนะจ๊ะ เอ้ยแต่เดี๋ยวผมขอ test แป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติว่าได้ variant รีจุสุเนี่ยผมจะได้ test ไปเลยเดี๋ยวผมจะลอง spam skill ดูว่า mana ลดเยอะไหม นะครับ จะเห็นได้เลยนะว่านี่นะผมสแปมเลยนะ ผมสแปมเลยนะครับสแปมเลยนะกดเรียงเลยนะครับ กดทุกอย่างที่กดได้เลย หมดไหม หมดแล้วนะ ก็จะเห็นอยู่ว่า mana ผมลดนะผมปล่อย skill รัวๆเดี๋ยวมาดูหลังจากใส่หน้ากากกันก็แล้วกันนะครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ผมหายติด In Combat เรียบร้อยแล้วเลือดเต็มเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำการเปิดหน้ากากเลยนะครับ กดตัว K ฮะ ปึ้งนี่เลยจะได้มาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้ทั้งสองคนลองตีผมหน่อยเหมือนเดิมเลยคนละ5ฮิตมาดูซิว่าถึกขึ้นไหม2 3 4 5อ่ะจะสังเกตได้ว่าเหลือ 20% เท่าเดิมนะอ่ะเดี๋ยวตีหน่อย ตีหน่อยตีพี่หน่อย ตีอีกที อ่ะดำจะมา5ฮิต 1 2 3 4 5เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ เห็นไหมครับว่าเลือดมันเด้ง เห็นไหมครับ ถ้าจำไม่ผิดเลือดเด้งไม่เกี่ยวกับ Berserk ถูกต้องไหมดำ Berserk ต้องกด skill ถูกไหม
ใช่ครับ Berserk ต้องกดครับ
โอเค ผมอาจจะได้ variant เลือดเด้งหรือเพิ่มเลือดนะครับนี่เลยจะสังเกตว่าเพิ่มไวมากๆนะครับ เฮ้ยมีผลกับรูปเกมนะถ้าเล่นเกมยื้อนะครับมีผลนะนี่ฮะแล้วเดี๋ยวผมจะลอง spam skill ดูตอนนี้ผมติด In Combat เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยปึ้ง อันนี้ผมกดรัวๆนะกดรัวๆเลยนะครับ กดรัวๆนะฮะ จะสังเกตว่าแทบไม่ลดครับ นี่เลย อุ้ยปล่อยเซโร่ได้ด้วยอุ้ยแต่ผมว่า ตัวรีจุสุก็รีแรงขึ้นนะ รีแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆเลย ที่สัมผัสได้นะครับตอนนี้ก็คือ ไม่ได้ถึกขึ้นครับ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ได้หายตัวไม่ได้วาเลียนหายตัวเนาะก็หลักๆที่เอาสังเกตเห็นด้วยตาตัวเองนะครับจะมีเลือด รีแรงมากกับตัวรีจุสุรีแรงมากๆแล้วถ้าเกิดบวกกับ Berserk เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งบ้ามากๆนะครับเพราะ Berserk ก็มี skill ที่กดแล้วเลือดเด้งอีกนะเฮ้ยโหดโหดโหด โหดมากเฮ้ยไหนดำพี่ขอลองสู้หน่อยดิเปิดหน้ากากอยู่สู้มีผลไหมขอลองหนึ่งหนึ่งกับดำหน่อยอะ มา ข้างนอก เอานะ3 2 1มา โอ้ นี่ผมยังไม่กด skill Berserk นะครับ <laughs> โหแล้วเดี๋ยวนะพุ่งไกลมากฮะ เหมือนว่ามันจะเสริมความสามารถของ skill ของเราด้วยนะครับ บาง skill เนาะก็คือเมื่อกี้ Fast Fang ผมพุ่งไกลเป็นโยชน์เลยฮะ โหโกงมาก เอาเปิดมั่วเหรอเฮ้ยเอาดีๆ เอาดีๆทำอะไรคิดดีๆ นี่ผมยังไม่ได้แบบว่าเปิดโหมดของ Berserk นะเดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกัน หลังจากนี้ก็คือปีศาจเลย <laughs> โอ้ดูดิไอ้เหี้ย Fast Fang พุ่งเป็นเมตร มีที่ไหนมีที่นี่ โอ้ยโคตร ดูดิสังเกตว่าเลือดผมไม่ลดเลยนะนี่ผมโดนเยอะมากนะครับไอ้เหี้ย โอ้โกง ไอ้เหี้ยก็ว่ารันคาไอ้วัตโตทูวัตโตคาก็โกงนะดูดิ เชี่ยบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วไม่ลดเลย <laughs> ดูดิแล้วดูเนี่ยแล้วผมวิ่งวงเลือดเด้ง <laughs> แล้วผมก็วิ่งดูดิเลือดสุดเต็มตลอดเวลาโอ้บ้าไปแล้วโนเบนสัตว์เลย <laughs> โนเบนสัตว์เลยโนเบนสัตว์เลย แต่ทำอะไรไอ้หนุ่ม เองทำอะไรวะฮะ อันนี้ผมหมดแล้วนะอันนี้หน้ากากหมดแล้วนะครับหน้ากากหมดจะเห็นได้เลยว่าเลือดหยุดเด้งครับ ตัวริวสุลดครับเห็นไหม อุ้ยผมว่าโกงครับ ก็ยังโกงอยู่ดีฮะ เฮ้ยไม่เข้ามาใกล้เหรอเฮ้ยรู้เยอะไปเป้าหนุ่ม มันถึกอย่างไว้หนุ่ม เองก็ถึกเกิน โหดูดิไม่ชินเลยฟาสแฟงเหลืออันนิดเดียวเองฮะ โอ้ยมันถึกจังวะ วิ แฮร์รี่ตึงเกินเด็กดีปะ อันนี้ผมไม่ชินนะฮะแต่เป็นรหัสน้องดำนะ โอ้โหกูเกือบแพ้เฮียเปิดหน้ากากนะ อ่ะอาจจะเล่นกากไปก็ขออภัยจริงๆนะแต่ว่าได้เห็นกันแล้วใช่ไหมว่ามันโกงแบบว่า โกงมากๆนะครับก่อนมีกับหลังมีผมบอกเลยว่า เห็นผลแน่นอนนะครับ late game เนาะ โอ้โห เปิดโลกมากฮะวันนี้เปิดโลกตอนแรกเคยคิดว่าเผ่ายมทูตเนี่ยเป็นเผ่าที่กระจอกอันนี้พูดตรงๆนะอย่าโกรธนะเคยคิดว่าน่าจะกระจอกสุดใน3เผ่าแล้วแต่หลังจากมีหน้ากาก ชิ้นนี้ <laughs> รู้เรื่องฮะ เจ๋งนะครับ โอ้โห อ่ะเป็นยังไงกันบ้างฮะคลิปนี้หวังว่าจะได้รับประโยชน์กันไปไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยถ้าใครชอบคลิปแบบ ใครเขาเปิดโบเนี่ย เสียงมันดังรู้ไหมไอเด็กเหี้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องNUTNGaกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกคนแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย